พวกเราเกิบ
หลาม
วันนี้คลิปเนี่ยโคตรพิเศษเลยทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะฮะเราจะทำการเปิดเซิร์ฟส่วนตัวเพื่อให้ทุกคนที่เป็น FC สุดที่รักของผมเนี่ยได้มาเล่นกับพวกเรานะฮะ
ครับนี่แล้วก็มีสึนามิข้างหลังด้วยโห
โอ้โหดีดูขนาดสึนามิยังอยากมาเล่นกับพวกเราเลยก็คือเราจะให้แบบว่าคนที่ติดตามเรานะทุกคนมาหนีภัยพิบัติด้วยกันนะฮะมาดูสิครับว่ามันจะปั่นป่วนและมันจะสนุกแค่ไหน
โอ้
ฉลามมาอยู่บนนี้ดีกว่าตรงนี้มันสูงดีน่าจะไม่โดนสึนามิ
อ่า ใช่น่าจะถูกบ้านทับแทน
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เอาลิงก์ไปให้คนดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปให้แล้วกันแล้วมาดูกันซิว่ามันจะเป็นเอ้ย เฮ้ยรอดเฉยว่ะ
เอออ้าวตาย อ้าวฉันตาย
เฮ้ย เอ้าทำไมฉลามว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เอ๊ะ
โหดูดีแขนฉันหายไปเลยข้างหนึ่งแต่ว่าห้องนี้เนี่ยมันรับคนได้แค่สามสิบคนเท่านั้นนะฮะคือใครเร็วใครได้นะทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะปั่นป่วนแค่ไหนนะฮะไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเปิดเซิร์ฟให้ FC ได้มาเล่นกับพวกเราแล้วจะเห็นได้ว่ามีคนเข้ามาด้านข้างนะทุกคนเต็มเลยนะครับนี่แต่ไม่รู้ว่าเต็มสามสิบคนหรือยังนะและนี่ก็คือ
ก็
FC ที่น่ารักของพวกเราฉลามโอ้โหดูดิ
เย
แต่ละคน่นี่หน้าตาดีทั้งนั้นเลย
เอ้ย โอ้โหนี่นายอยู่ไหนเนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอเลี่ยนนะ
เอ้ย อ๋อเอ้ยเอเลี่ยนอ๋อเอเลี่ยนมาเล่นด้วยเหรอ
โอ้โหเดี๋ยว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 ทุกคนนี่ก็คือโอ้โหคนที่เข้ามาร่วมกับเรานะฮะแต่ละคนที่แต่งตัวเท่มากมีทั้งเป็ดมีทั้งอะไรเนี่ยนกยูงอะเนี่ย
โอ้กล้วยด้วยมีกล้วยด้วยเฮ้ย
<laughs> แต่ละคนที่แต่งตัวแฟนตาซีมากเลยนะฮะโอ้โห
โอ้ย นี่นี่ถ้าภัยพิบัติเป็นโรคระบาดนี่พวกเราน่าจะตายกันทั้งกลมเลยนะเนี่ย
เห็นมีคนบอกว่าแบบนี้มันอัปเดตไอ้นี่ใหม่นะทุกคนภัยพิบัติใหม่ก็คือเป็นโรคระบาดโควิดนะครับ
ใช่
เรามาอยู่ด้วยกันดีกว่าทุกคนตลกเอเลี่ยนมากเลยนะตัวเขียวปลือเลยเอเลี่ยนนะ นี่ก็คือภัยพิบัติอะไร
เฮ้ย
sandstorm พายุทรายนะทุกคน
ใช่โอ้โห
โอ้
โอ้ยแออัดสุดๆเลย <chuckles> อบอุ่นมาก
ฉันรู้สึกหายใจไม่ออก
<chuckles> ครอบครัวอบอุ่นนะ นายคิดว่าเราจะรอดไหมเจ้ากบฮะ
เอ้ยฉันว่าฉันรอดว่ะ
ไอ้ยฉันว่าก็รอดนะ เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ไงพายุไงอยากเจออะไรโหดๆแบบอุกกาบาตอะไรแบบเนี้ยนะ
เอ้คือพายุแบบนี้มันง่ายเกินทุกคนมาดูสิครับว่าเราจะรอดกันทั้งหมดหรือเปล่าหรือจะมี
อืม
FC ที่แบบว่าเสียชีวิตนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านเริ่มพังแล้วเจ้ากบ
โอ้ยเดี๋ยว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 ยืนตรงนี้ไม่ได้แล้วพื้นทรุด โอ้โหพื้นตอนนี้รู้สึกว่าหน้าจอนี่มืดมัวมากมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
โอ๊ย <chuckles> ฉันเดินฉันเดินไปไหนไม่ได้เลยฉันติดคน
โอ้โหคนที่เต็มรู้สึกว่าจะเห็นพระแวบๆด้วยเมื่อกี้อันนี้คือเขาจะไม่เดินไปที่อื่นเลยใช่ไหมใน
เออ
FC เราเนี่ย
<chuckles> ฉลามอยู่ที่ไหน
เออนั่นนี่ฉลามอยู่ไหนวะไม่เจอเลย
<chuckles>
เฮ้ยโอ้โหดูคนรอดอย่างเยอะ
อ้าว โอ้
โอ้โห
นี่มันรอดทุกคนเลยมั้งเนี่ย
ใช่เป็นไงล่ะเป็นเพราะพลังของ FC ไงเลยสามารถที่จะสู้กับภัยพิบัติได้ต่อไปเป็นด่านชิงช้าเหรอนี่
เฮ้ยขึ้น ขึ้นชิงช้ากันทุกคน
เฮ้ยคนละอันเลยคนละอันไปเย้เฮ
เออ้
ขึ้นชิงช้ากันเถอะ โอ้โหใครที่ชอบให้มีแบบนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะทุกคนถือว่าเป็นการแบบว่าเอออยากเล่นกับคนดูบ้างไงเห็นคนดูอยากเล่นกับพวกเรานะทุกคน
อ่ะ
อ่าขึ้นแล้ว
นี่โอ้ยโอ้ขึ้นกันเยอะมาก
ชิงช้านี้นะฮะสูงสุดๆโอ้มีคนไปยืนข้างบนด้วยไม่กลัวเลยไงเนี่ยฮะ
นั่นดิแล้วเขาขึ้นไปยังไงวะน่ะโอ้ฝนกด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรฝนกดเหรอเฮ้ยเจ็บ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 
ไอ้หลังคากันฝนไม่เป็นไร
โอเค อุ่นใจขึ้นเยอะ
เออรอดรอดเชื่อฉันเชื่อฉันเอ้ยแต่ชิงช้าจะพัง <chuckles>
<laughs> เฮ้ยไม่เอานะชิงช้าพังนี่คือจบเลยนะ
เออแต่ว่าพวกเราจะไม่ลงนะพวกเราจะขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ย
ใช่เฮ้ยดูเหล่า FC ที่เขาอยู่ด้านล่างนี่โอ้โหคุณพระคุณพระเขาวิ่งอยู่
โอ้โหสุดยอด เฮ้ยเขากำลังวิ่งขึ้นมาชิงช้าเดียวกับพวกเราอ้าว
เอ้ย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 ชิงช้าตกเอ้ยโอ้ยรีบหนีรีบหนีเอ้ยหาที่กำบังหาที่กำบังอยู่ใต้นี้ดีกว่า
ตก ออกไม่ได้ อันนี้ฉันออกไม่ได้เจ้ากบ ฉันติดอยู่ในนี้
ฉลามฉลามโอ้นี่ไงฉลามติดอยู่ในนี้ทุกคน
ดูดิฉันออกไม่ได้
ไม่ เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีทุกคนทุกคนช่วยระดมหัวคิดหน่อยเราจะทำไงดีช่วยฉลามยังไงดีเหล่า
เอองั้นฉันก็อยู่ในนี้แหละ
FC เรานี่เลือดน้อยกันเหลือเกิน
<chuckles>
<laughs> แต่ละคนนี่เหมือนจะไม่มีชีวิตรอดแล้ว
เฮ้ยตายกันเยอะๆเลยรอบนี้จะได้มีแค่ฉันกับเอเลี่ยนที่รอดไง
เฮ้ย เฮ้ยฉันตาย
อ้าวเฮ้ยโอ้
ไม่รู้ว่าตายเพราะฝนหรือตายเพราะเบียดกัน <laughs> โอ้ยแมปนี้เป็นแมปก่อสร้างนะทุกคนฉันว่าตอนนี้ห้องเราน่าจะเต็มแล้วล่ะสามสิบคนเนี่ย
<chuckles> อืมใช่โอ้โหเข้ากันเร็วมากเลย
จะบอกทุกคนนะฮะว่าคลิปนี้อาจจะไม่เห็นฉลามนะเพราะฉลามนี่แบบว่าอยู่รวมกับฝูงชนจนแบบมองไม่เห็นอะไรเลยฉันชอบการแต่งตัวของ FC พวกฉันจริงๆเลยอ่ะคือแบบว่าเขาแต่งตัวได้แบบดูดีอุ้ยพายุว่ะ
โอ้โอ้ฟ้าผ่า
อ๋อฟ้าผ่าเออไม่ใช่พายุฟ้าผ่า เขาบอกว่าอย่าอยู่ในที่เปิดนะ แล้วก็ที่สูงให้เราอยู่ต่ำๆไว้
เอ้ย โอ้โอ้ฉันเจอพระใส่หน้ากากแล้ว
<laughs> ตอนนี้นี่เบียดกันมากเลยนะฮะบอกเลยอบอุ่นมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่เอ้ย
มีคนเต้นโชว์ไปหนึ่งที
นายอยู่ไหนเหรอเจ้ากบฮะ
ฉันอยู่ตรงตึกนะเออนี่ไงฉันเห็นนายละนี่เอ้ยทำไมเลือดนายเหลือน้อยยังไงฉลาม
อ๋อ เออพวกเรา ฉันตกจากรถเครนน่ะ <chuckles> เจ็บมากเลย
<laughs> ตอนนี้ฉันแทบจะไม่เห็นตัวเองแล้ว
เอ้ยฉันว่าเราขึ้นที่สูงๆดีกว่านะเขาอาจจะไม่ขึ้นตามไงเขากลัวอะไรหรือเปล่าแบบเนี้ย
เฮ้ยอย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูงเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
อ้อ อาฉันตายสมใจอยากแล้วเจ้ากบนะ
ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปอยู่ข้างบน เฮ้ยน่าจะรอดกันหมดแล้วเนี่ยโอเคโหรอดอย่างเยอะ
โอ้ นี่ก็รอดเยอะอยู่นะ
นี่ สวดยวดไปเลยทุกคนเฮ้ยดูดิฉันติดท็อปสิบด้วยเว้ยเนี่ยในห้องนี้มีคนที่เคยรอดชีวิตอยู่พันกว่าครั้งเลยเหรอโอ้โห
อ๋อ อ๋อเฮ้ยนายนายสามารถเข้าคุกได้นะ
โอเค ได้นี่ฉันอยู่นี่ฉลามเห็นฉันหรือเปล่า
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เดินผ่านไปตรงกลางเลยนายจะเข้าคุกน่ะ
อ่าฉันจะไป <laughs> ฉันติดประตูเขา
โอ้ยมีคนติดคุกเยอะมาก
เข้าคุกไป โอเค เฮ้ยตอนนี้ฉันได้อยู่คนเดียวแล้วว่ะโอ้โหหายใจโล่งขึ้นเยอะ
อ้าว
เฮ้ย
ฉันอยู่ห้องคุกแต่ฉันไม่ย้ายไปคุกอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะติดคุกก็มีคนมาเปิดประตูให้ฉัน
<chuckles> โอ้โฮสึนามิ
เฮ้ยสึนามิ เฮ้ยไม่นะทุกคนต้องรีบหาที่หนีแล้ว เร็ว
เฮ้ย ในคุกไง หนีเข้าไปในคุก
เฮ้ยเราต้องขึ้นที่สูงนี่ถ้าเกิดว่าเป็นสึนามิเนี่ยวิ่งขึ้นไปเลยทุกคน
นี่ไงฉันอยู่บนดาดฟ้าแล้ว
อ๋อนี่ไงฉันเจอนายฉันเจอนายแล้วฉันเจอนาย
ฮะ นายอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อ
นายวิ่งผ่านฉันเมื่อกี้เออนี่ไง
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงน้ำ
หนีเร็วทุกคน หนีเร็ว
น้ำมา <laughs> มีคนตามนายเยอะไหมฉลาม
เฮ้ย ก็เยอะอยู่นะ เฮ้ย ๆ อ๋อ ไม่ถึง น้ำไม่ถึง น้ำไม่ถึง
เฮ้ยโอเครอดทุกคนเราต้องรอดด้วยกันนะ FC สุดที่รัก
อุ๊ย ตึก ตึกนี้แข็งแรงมาก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
<laughs> พูดยังไม่ทันไรเลยตึกนี้แข็งแรงมาก
เฮ้ยฉันรอดว่ะ เฮ้ย แต่ฉันรอดอยู่นะโอ้โฮตึก
เฮ้ยฉันก็รอดอยู่ฉันก็รอดอยู่
ตึกลอยได้ นายดูดิ ดูใต้ถุนตึกดิ โอ้
เออไปไหนต่อดีตรงนี้ไม่มีอะไรให้ไปเลยเอ้ยรอดอีกแล้วเหรอเฮ้ยเออเฮ้ยดูดิรอดอย่างบ่อยเฮ้ย แล้วทำไมเรายังใส่ชุดนักโทษอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยด่านแมนชั่นนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าคับแคบแน่นอนถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างใน
<chuckles> โอ้ย เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย นี่มันนักโทษหนีมาอยู่ที่แมนชั่นนี่หว่า
<laughs> แต่ละคนที่ติดคุกมานะทุกคนเอ๊ะทำไมไม่กลับเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเราต้องตายก่อนใช่ไหม
ใช่ ต้องตายก่อนรอบหนึ่งน่ะ เฮ้ยฉันไปเล่นสระน้ำข้างนอกดีกว่า
โอ้โห
นายอยากจะมาเล่นสระน้ำกับฉันไหม?
เนี่ยนั่งด้วย
อื
<laughs> มีคน
ม แล้วก็ <chuckles> เก้าอี้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เออ
<laughs> มีเยอะอะไรมีสองตัว
เฮ้ยไฟไหม้เหรอ
เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยดีแล้วดีแล้วไม่อยู่ในอาคารอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
เฮ้ย ๆนี่ไงแอบอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ โอ้
ไฟไหม้ก็ต้องวิ่งในน้ำทุกคนจะได้รอด
เฮ้ยฉลามชอบ ฉลามชอบ
เย้ว่ายน้ำกันเลย
วิ่ง ๆ ๆ วิ่ง โอ้ สไลด์ นี่สนุก
<laughs> เล่นสไลเดอร์ด้วยดีกว่าโจโห
ขี่เป็ด ขี่เป็ด
เอ้ยถ้าเราอยู่ในน้ำเอ้ยนี่ไงไฟไหม้แล้วฉลามแต่ว่าเราอยู่ในน้ำเราไม่น่าตายนะเพราะว่าน้ำนี่น่าจะดับไฟได้
เออ เออ น่าจะนะ เฮ้ยรู้สึกเหมือนไฟอ้าวไฟลามมาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นไฟลามมาเฮ้ยต้องรีบหนีไปทางนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย น้ำอาจจะกลายเป็นลาวาก็ได้นะ เออ <chuckles>
เฮ้ย อยากจะเจอแบบว่าภัยพิบัติโรคโควิดอ่ะมันน่าจะโหดน่าดู
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยๆ น้ำ น้ำมันร้อนได้ด้วยเว้ย
จริงเหรอ
เออ ดูดิ เห็นไหม น้ำเริ่มเป็นสีแดงส่วน บางส่วนแล้วอะ
อ๋อเออใช่ทุกคนตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วเราจะวิ่งไปทางไหนดีเออหนีกันดีกว่าไม่อยู่แล้ว
เออหนี ๆ อื
<laughs> ฉันออกมาทางนี้เอามีตรงนี้คนนึงเอ้ยเอ้ยโห
ม
โอ้โหเศษไม้หล่นต่อหน้าโอ้โหรอดอีกแล้ว
รอด เออ พวกเรานี่มันเก่งจริง ๆ
เฮ้ยอันนี้เป็นบริษัทโรบอกโอ้โห
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย พวกเราขึ้นไปข้างบนสุดดีไหมเจ้ากบ นะ
ไปดีไปไปโอ้เออนั่นไงมีสูงมากเลยเราขึ้นไปดีกว่า
โอ๊ย รับรองเบียดกันตายแน่ <chuckles>
จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ดูปีน <laughs> โอ้ปีนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเฮ้ยตกตกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออยืนบนนี้แหละรับรองชีวิตปลอดภัยโอ้ยังมีคนขึ้นไปอีกนะสูงไม่นู่นเลย
ฮึบ มา ภูเขาไฟระเบิดเจ้ากบ
เฮ้ยโอ้โหง่ายเกินภูเขาไฟระเบิดเนี่ยเรียบร้อยเอาล่ะทุกคนเรายืนดูอย่างเท่ๆเหมือนพระเอก เอ็ม วี นะครับที่มองภูเขาไฟกำลังระเบิดอยู่ <laughs> เนี่ยทำไมคนนี้แขนเล็กวะ ตัวใหญ่แต่แขนเล็ก ตลกกว่าการแต่งตัวของคนดูของเราเนี่ย เฮ้ยมีผู้กล้าไปอยู่ตรงภูเขาด้วยโอ้โหดูเขากล้ามากเก่งมาก
เฮ้ย เฮ้ย จะตก โอ๊ย จะถูกเบียดตกลงมาเลย โอ้โฮ
โอ้ฉลามน่าเศร้านะเลือดนายเหลือน้อยเลย
เฮ้ย จะถูก FC เบียดอะ FC โหดร้ายมากเลย เออ
รู้สึกว่าเจ้าเอเลี่ยนนี่จะชอบนายนะฉลามเห็นเดินตามนายตลอดเลย เฮ้ยทำไมมันเหลือน้อยจังโอ้รอบนี้คนรอดน้อยนะทุกคนไม่เยอะเท่าไหร่โอ้ย map นี้ map ทหารนะครับ
โอ้ยลง
โอ้ยใครขี่เฮลิคอปเตอร์วะเนี่ยทำไมเฮลิคอปเตอร์มันใบพัดอย่างนั้นนะเอ้ยตายได้ใช่ไหมโดนใบพัดเฮ้ยผมอยากเป็นลุงตู่
<unintelligible> รถถัง อ๋อ โอ้ โอ๊ย ขับรถถังเจ้ากบดู ๆ ชน ชนคนเละเลย โอ้
ภัยพิบัตินี้มันคืออะไรกันเอ้ยฉลามนายปีนขึ้นไปสูงแล้วแหละ เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย
ภูเขาไฟ
อุกกาบาต
เอ๊ย อุกกาบาต อุกกาบาต Meteor เฮ้ยฉันปีนขึ้นไปที่สูงดีกว่า
โอ้ย ต้องรีบหนีแล้วทุกคนโอ้โหดูดิมีคนตายเต็มเลยเสียใจด้วยที่ตายกันอ่ะขึ้นตอนนี้แหละคนน้อยๆถ้าขึ้นตอนคนเยอะรับรองนะครับเบียดกันตกแน่นอนโอ้ยังสูงอ่ะมาเกาะได้ดีเออเอ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตกเลย
มันย มัน มันยืนได้แค่คนเดียวอะตรงเนี้ย
เฮ้ยคนนั้นก็โดดลงไปแบบไม่กลัวเลย
ฉันจะพยายามเขยิบให้นายก็แล้วกันนะ
นี่เราคือกบหลาม
เฮ้ย ๆ เฮ้ย ถ้าขี่คอกันก็พอได้นะเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอามันสูงเกินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้เกาะ
นี่ไงนี่ไง <chuckles> นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เชือดสิงโตปะเนี่ย
<chuckles>
ตุ้งเช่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 โอ้โหดูท่ามกลางอุกกาบาตตกนะฮะก็มีกบหลามแล้วก็เหล่า
เฮ้ย เฮ้ย เจ้ากบนายโดด
FC เนี่ยมาเกาะกันบนนี้
อะฮะ นาย นายโดดมาเกาะหัวฉันหน่อยเจ้ากบมา
เฮ้ยฉันจะตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายน่าจะกดกระโดดได้นะ เฮ้ย ฉันจะตกเหมือนกันเฮ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โฮ
เฮ้ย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 เสียวเฮ้ยทำไมมันเสียวจัง
โอ้ ให้ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันไม่ขึ้นแล้ว <chuckles> ฉันไม่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย
อุ๊ยดีนะยังไม่ตาย
เออเจ้ากล้วยโอ้โหน่ารักมากเจ้ากล้วยนี่เอาล่ะทุกคนแมปโรงเรียนนะฮะเอ้ยแต่จะว่าไปยังไม่เจอโรคโควิดเลยเฮ้ยเรามาเรียนหนังสือกันดีกว่ามานั่งเก้าอี้เร็วใครจะเป็นครูใครจะเป็นนักเรียนมาสอนเลย
เย้ อัน งั้นฉันสอนอีกห้องก็แล้วกันนะ
โอ้ห้องชั้นนักเรียนเยอะมากห้องในนักเรียนเยอะหรือเปล่า
มีอยู่ สาม คน <chuckles>
<laughs> สามสาม
โอ้ เด็กนักเรียนห้องนี้ดื้อจริง ๆ เลย
ฉันขอเข้าไปเรียนด้วยเอ้ยทำไมฉันเห็นนายยืนนิ่งมะเดี๋ยวฉันหลุดหรือเปล่าวะทำไมทุกคนในเซิร์ฟยืนนิ่ง
อย่ามา เฮ้ย ด้านนายน่าจะหลุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย แถมเป็นไวรัสด้วย
ไวรัสเหรอโอ้โหฉันอดเล่นไวรัสเลย ไม่ฉันตายดีกว่าทุกคน ลงน้ำมาก็ไม่ตายด้วย
เฮ้ย
ใครที่อยากมาหนีภัยพิบัติกับพวกเราก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือว่ากดไลค์ก็ได้นะครับผมเอาแบบไลค์เยอะๆเลยทุกคนเท่าที่จะเยอะได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะให้ผมเปิดเซิร์ฟอีกผมก็จะกลับมาเล่นอีกนะทุกคนสนุกมากเลยครับในวันนี้สนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกนะผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจปอโต้ช็อปเลยนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย